อดีตสสพรรคประชาชน แฉยับเจอผู้สมัครโดนจับฟอกเงิน อดีตลูกน้องเก่าหักหลังจนได้เป็นผู้สมัครแทน จากกรณีที่นายพิจารณ์ชาวพัฒนรงค์กรรมการบริหารพรรคประชาชน แถลงกรณีเปลี่ยนตัวผู้สมัครสสเขต สามสิบสาม กทม หลังนายบุญฤทธิ์เรารุ่งโรจน์ผู้สมัครของพรรคเป็นหนึ่งในผู้ต้องการฟอกเงิน ตามที่กองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด บชปส เปิดปฏิบัติการทลายรังเครือข่าย เปิดบริษัทบังหน้ารับฟอกเงินยาเสพติด พบเงินหมุนเวียนหลายพันล้าน ยึดทรัพย์เครือข่ายร่วม สองร้อย ล้านบาท ล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายพงษ์พันธ์ยอดเมืองเจริญ อดีตสสกทม เขต สามสิบสาม บางกอกน้อย บางพลัด พรรคประชาชน ได้โพสต์ผ่าน เฟซบุ๊ก ว่า จากกรณีผู้สมัครสสกรุงเทพพรรคประชาชน เขต สามสิบสาม บางกอกน้อย บางพลัด ที่เป็นข่าวโดนข้อหาฟอกเงิน จากกรณีดังกล่าวที่ผมต้องใช้เวลาในการแถลงเกี่ยวกับจุดยืนทางด้านการเมืองของผม ผมยังทำการเมืองอยู่ครับ ผมทำมาตลอดตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด จนถึงปัจจุบัน แต่จากกรณีที่ทางพรรคประชาชนได้เปลี่ยนตัวผู้สมัครสสกรุงเทพพรรคประชาชนเขต สามสิบสาม ผมให้ความเคารพในการตัดสินใจของทางพรรคประชาชนครับ เพราะพรรคก็มีส่วนทำให้ผมสามารถเข้ามาเป็นผู้แทนราษฎรให้กับพี่น้องประชาชนได้ ผู้สมัครสสกรุงเทพพรรคประชาชน เขต สามสิบสาม เป็นอดีตลูกน้องเก่าและอดีตผู้ช่วยผมครับ ทำงานการเมืองร่วมกันมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ แต่หลังจากที่ผมได้รับการเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร กรุงเทพมหานครเขต สามสิบสาม ผมได้แต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งผู้ช่วย แต่ต่อมาทางนั้นได้มาแจ้งว่าขอลาออก ได้บอกกำหนดเวลาลาออกมาล่วงหน้า ทางผมก็ยอมรับการตัดสินใจ ซึ่งเป็นการตัดสินใจส่วนตัวของทางนั้น แต่ทางทีมบางพลัด ซึ่งเป็นผู้ช่วยผมในตำแหน่ง ผมยังให้ตำแหน่งไว้อยู่ เพราะเป็นข้อตกลงที่ทำการเมืองร่วมกันมา ถึงแม้ทางทีมบางพลัดจะโจมตีผมทุกทาง แต่ผมก็สำนึกบุญคุณในการช่วยเหลือกันมาทางด้านการเมือง ก่อนที่จะยุบสภาได้สองเดือน มีการต่ออายุผู้ช่วย ก็ไม่ได้รับการติดต่อมาจากทางทีมบางพลัด และได้มีการโจมตีผมต่อเนื่องเรื่อยมา จนเมื่อได้มีการเปิดตัวว่าที่ผู้สมัครสสกรุงเทพพรรคประชาชนเขต สามสิบสาม ผมถึงเห็นว่าเป็นลูกน้องเก่าของผมที่ลาออกไป ผมก็ยังให้ความเคารพกับพรรคประชาชนในการตัดสินใจ ผมก้องพงพันธ์ยอดเมืองเจริญ ผมยังมีความตั้งใจทำการเมือง เพื่อที่จะช่วยปัญหาพี่น้องประชาชน ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด จนถึงปัจจุบัน ความตั้งใจนี้ก็ยังคงจุดมุ่งหมายเดิมครับ ขอขอบพระคุณทีมบางกอกน้อย ครอบครัว ผู้ที่รักและหวังดี และรู้จักผมเป็นอย่างดีทุกท่าน ผมไม่เคยหักหลังใคร เป็นหลักที่นักการเมืองควรมีอยู่ในสายเลือด เพราะเราจะต้องทำงานให้กับประชาชน เราไม่หักหลังประชาชน ถ้าคนที่หักหลังมาเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร และทำเพื่อประโยชน์ของตนเอง จิตใต้สำนึกก็จะสามารถหักหลังประชาชนได้ตลอดเวลา ขอบคุณครับ